เราทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา ด้วยตัวตนที่แท้จริงของเรา ณ ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิดการไหลเวียนกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทั้งหมด เพื่อเกิดการพัฒนาปรับปรุง เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ อย่างสมบูรณ์ เป็นปกติ ตลอดเวลา ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง อย่างปลอดภัยไม่ประมาท จากตำแหน่งละเอียด ครอบคลุม ไปยังตำแหน่งส่วนธาตุอย่าง เพื่อให้ ละเอียด เป็นแบบ ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความละเอียด ที่ได้จาก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียน รุกเข้าหาธรรมทั้งหมด เกิดจากการดึงดูดบอกเกิดของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดซึ่งกันและกัน ทำให้ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นศูนย์กลางของการสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง ให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดำรงอยู่ สุขเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จในการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สำเร็จสมบูรณ์ ให้อยู่ในปกติของฐานศีลสมาธิ ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการเกิดขึ้นของทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติของการ ดำรงอยู่ด้วยรัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ที่พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ที่ครอบคลุม ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ได้อย่างสำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ เกิดการหล่อเลี้ยงรักษาดูแลประคับประคอง ซึ่งกันและกัน ให้รับ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งกันและกัน รู้เห็นถึงธรรมทั้งหมด ตลอดเวลา เพื่อการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด ความเป็นยังอยู่ที่ มีทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เกิดขึ้นจากแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้น เป็นปกติได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ไม่คาดเคลื่อน ไปจากปกติของรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย ที่ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ คุ้นเคย อยู่เป็นปกติ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ มีบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่อย่างหนาแน่นณแกนกลาง เส้นทางสายกลางร่างกาย ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ทำให้ดำรงอยู่ ได้ไม่ทำร้ายไม่ทำลายตัวเอง ไม่ทำร้ายไม่ทำลายซึ่งกันและกัน ไม่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความเป็นยังอยู่ ที่สุข สงบร่มเย็น ปลอดภัยไม่ประมาท ที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนหล่อเลี้ยง ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกอยู่ ท่านนำพวกเรา รับรู้ถึง ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง ให้ชีวิตเป็นยังอยู่ของเรา อุดมสมบูรณ์ มีทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดเพิ่มมากขึ้น เป็นปกติตลอดเวลา อยู่กันอย่างร่มเย็น เป็นสุข ไม่เร่าร้อน ทำความปลอดภัยไม่ประมาทให้กับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการรับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้แผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ด้วยการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของทุกส่วนนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เราได้ทำหน้าที่ที่แท้จริง ไปพร้อมๆกับท่าน เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ ร่วมกันต่อจาก